คนสมัยก่อนเชื่อว่าโลกแบนจริงหรือ ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เมื่อคริสโตเฟอร์โคลัมบัสจะนำกองเรือของสเปนจำนวนสามลำที่ประกอบด้วยซานตามารีอา ซานตามาเรีย ปินตา ปินตา และนินยา นิน่า ออกแล่นไปทางทิศตะวันตกเพื่อสำรวจเส้นทางใหม่ไปยังอินเดีย ผู้คนจำนวนมากต่างพากันหวาดกลัวว่าโคลัมบัสจะพากองเรือนี้ตกสู่ขอบโลก เพราะชาวยุโรปยุคนั้นต่างก็เชื่อว่าโลกแบน แต่เมื่อกองเรือโคลัมบัสไปถึงทวีปใหม่อย่างอเมริกา ก็เป็นการพิสูจน์ว่าโลกกลมไม่ได้แบนอย่างที่เคยเชื่อแต่อย่างใด แต่ช้าก่อนเพราะเรื่องเล่าที่ว่าโคลัมบัสเป็นผู้ที่พิสูจน์ว่าโลกกลมนั้น ไม่ได้เป็นเรื่องจริงแต่อย่างใด ที่สำคัญชาวยุโรปในยุคนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าโลกกลม